พูดถึงงานวันนี้หน่อยค่ะมาร่วมงานวันนี้เป็นไงบ้าง
ครับ ก็
ก็
ยังไงดีเราแนะนำตัวก่อนแล้วกันเนาะ
ได้ได้ได้
สวัสดีครับผมไต๋ธนภัทรครับ
ครับผมเลโอพีรพันธ์นะครับ
เป็นไงงานวันนี้
ก็เสียงดังมากๆเลย
ใช่ ตื่นเต้นตื่นเต้นเนาะแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆ ที่งาน V-Day Thailand ได้ชวนพวกเรามานะครับ ก็รู้สึกเป็นงานบุญเนาะเราได้บุญด้วย ก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับ มาบริจาคกันได้นะครับ เพื่อสมทบทุนวัคซีนโควิดครับผม
แล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับคือแบบเมื่อกี้ขึ้นไปคือตื่นเต้นมาก แต่ว่าพอเห็นแบบแฟนๆเราอยู่แล้วก็แบบอุ่นใจแล้วเริ่มอุ่นใจ
เต้นมาก แฟนๆ เยอะมาก อุ่นใจอุ่นใจมากกำลังใจล้นหลามครับ
อันนี้อันนี้คือพูดถึงงานหรือว่ามาจีบ
เอ้ย
พูดถึงงานพูดถึงงาน
พูดถึงงานพูดถึงงาน
สายตามันไม่ใช่แล้ว
อ๋อ
ยังไงแล้วตอนเนี้ยโควิดมันกำลังกลับมา แล้วเราอ่ะมีแฟนคลับเยอะ เวลารวมพลเวลาอะไรอย่างเงี้ย เรามีวิธีการป้องกันยังไงบ้างคะ
อ่า
ก็ เราก็จะบอกแฟนคลับตลอดครับว่าแบบ
ใช่ใช่ใช่
ดูแลตัวเองด้วยดูแล
สวัสดีครับ
ใช่
สุขภาพอะไรประมาณนี้
แล้วก็ถ้าแฟนคลับมาเจอพวกเราเขาก็ต้องใส่หน้ากากก่อน
โอ้โห
ใช่ครับ
ใช่ แล้วพวกเราก็อาจจะใส่เฟซชิลด์
ใกล้ชิดมาก
ใช่
บ้าง
เพื่อเป็นการป้องกันโควิดกลับมาอีกครั้ง
ใช่ครับ ที่สำคัญคือเจลล้างมือด้วยทุกคนจะต้องล้างก่อน
โอ้โหตื่นเต้นมาก
อ่ะเชิญชวนให้แฟนคลับอ่ะช่วยกันบริจาคในโครงการนี้หน่อย
ครับก็สำหรับคนที่มางานนี้หรือดูอยู่ที่บ้านอ่ะ
วันนี้รู้สึกตื่นเต้นเป็นพิเศษนะฮะ
ก็ จะบอกว่ามันบริจาคง่ายมากเลย
อยากจะบอกทุกคนว่าช่วยกันร้องหน่อย
ใช่ใช่
แล้วก็
นะครับผมที่ใครที่ร้องได้นะครับผม
ได้ทั้งความสนุก
ใช่
ได้ทั้งอะไรหลายๆอย่าง
เพลงนี้มอบ ให้กับคนพิเศษของผมทุกคนเลยครับ
ใช่ สแกนคิวอาร์ code ครับ ที่เสื้อที่เสื้อของงานก็จะมี คิว อาร์ code แปะอยู่ตรงแขนเสื้อครับ แต่ถ้าคนที่อยู่ทางบ้านก็จะมีตรงหน้าจอนะครับ ก็อยากจะบอกว่าช่วยกันบริจาคเพราะว่าเป็นเงินที่ทำให้เราวิจัยวัคซีนโควิดเนาะพวกเราจะได้หายจากโรคนี้สักที
ใช่ ไทยทำไทยใช้
ใช้ใช้อ่า
ช่วยกันร้องหน่อยแล้ว
อ่ะงานส่วนตัวไปแล้วขออนุญาตถามงานส่วนตัวบ้างอยากใส่ใจแหละดูออกปะ
ได้ <laughs>
เป็นยังไงบ้างกระแสตอบรับ
โอ้ยกระแสตอบรับเป็นไงบ้างครับ
ตอบรับดีครับก็ยังอยู่ในความพึงพอใจ
ดีมาก ใช่
ของเรามาก
และยิ่ง อี พี สุดท้ายนี่คือแบบกระแสตอบรับดีมากๆ เราติดเทรนด์อันดับอันดับหนึ่งด้วย ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งเลย ก็รู้สึกว่าขอบคุณทุกคนจริงๆที่ติดตามพวกเรามานานมากๆจนถึงอีพีสุดท้ายเนาะ
ๆใช่ แล้วก็ช่วยกัน ใช่แล้วก็ถ้าเกิดใครพลาดยังไม่เคยดูเลยเนี่ยสามารถไปติดตามได้ที่ เอ เอส Play นะครับ
ใช
แปล่ว่าบทเพื่อนบทเพลง Friend Forever นะครับ แนะนำแนะนำเวอร์ชัน Director Cut
Director Cut ใช่ บอกได้เลยว่ามันจะมีฉากพิเศษพิเศษเนาะที่แบบหาดูที่ไหนไม่ได้จริง
แล้วซีรีส์เรื่องใหม่ที่กำลังมี
ๆอ่า
You Never Eat Alone
เดิมมากน้อยแค่ไหน
เป็นยังไงบ้างครับเนื้อเรื่องประมาณ
ก็โอ
เกี่ยวกับของกินแล้วกัน
เกี่ยวกับของกิน
เราใบ้แค่นี้
โอรับบทเป็นน้องมิ้ว
ใช่ แต่ละบทเป็นน้องดังครับผม ก็บอกได้เลยว่า ดูไปแล้วก็จะต้องหิวแน่ๆ เราต้องแบบอยากกินนู่นอยากกินนี่แน่
เรื่องเรื่องนี้ก็จะถูกใจพี่ไต่เขาหน่อย
ๆโอ้ย
เขาเป็นเขาชอบกิน
อ่าสายกินแล้วกัน ถูกใจสายกินแน่นอนครับผม แล้วก็รับชมได้วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้นะครับ ทาง เอ เอส เค เวลา สามทุ่มครับผม
ถามก่อนยังไม่จบ ก็คือเรื่องใหม่มันไม่ได้เล่นคู่กันใช่ปะแล้วเราคิดถึงกันบ้าง
ก็
เอ่อ
ในเรื่องในเรื่องเรามีความสัมพันธ์กันอยู่
คู่กันหรือเปล่านะ
ยังไง
เอะ
แง้มๆหน่อยอยากรู้
เป็นจากคู่รักเป็นคู่กัดแล้วกันนะครับ
อ่า ก็บอกก่อนว่าซีรีส์ไม่ใช่ซีรีส์วายแล้วกัน
อ่าผู้กำกับเขาบอกมาเขาบอกว่าไม่ใช่ซีรีส์วาย
ใช่ ซีรีส์นี้ไม่ใช่ซีรีส์วาย แต่ก็ต้องรอดูเนาะ ไม่รู้เหมือนกัน
ก็รอดูเอา
ใช่ เป็นเป็นคู่กัด
เป็นคู่กัดกัน
อ่ะเห็นว่ามีเพลงด้วย
อ่าก็
อ่า
เพลงของโอ
ได้
ครับก็เป็นซิงเกิลแรกครับปล่อยออกมาสักพักละชื่อเพลงจริงหรือหลอกครับก็สามารถเข้าไปติดตามใน YouTube ได้
ใช่
ที่ช่อง อาร์ วี สตูดิโอครับ
ครับผม
จริงหรือหลอก
จริงหรือหลอกเข้าไปฟังกันได้นะฮะ
ก็จะมีเพลงใหม่ปล่อยมาเร็วๆนี้ครับ
เพลงอะไรบอกใบ้ได้ป่ะ บอกใบ้ได้ป่ะ
เพลงเพลงชื่อว่าทะเล
อ่าละเล
หลายๆคนอาจจะเคยเคยฟังไปแล้วนิดนึงนิดหน่อยหน่อย
นิดนึงนิดนึง แต่พอมากพอมากเพลงนี้เพราะมากมาก
ก็ ก็ รอติดตามกันด้วยนะครับ
ใช่
แล้วอย่างเพลงที่จะปล่อยเนี่ย จะมีโอกาสได้เอาเพลงเนี้ยไปขึ้นในแฟนมีตที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือเปล่า
อ้า ยพูดเหมือนรู้ทัน <laughs> พูดเหมือนรู้ทัน
อะไรใส่ก็ใส่ใจไง อยากรู้
แต่ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าเพลงจะปล่อยเมื่อไหร่
ใช่ก็กำลังกำลังเรียงกันอยู่ว่าเราจะเอาเพลงไหนหรืออะไรขึ้นมาโชว์บ้าง
อ่า อาจจะมีแบบเพลงพิเศษพิเศษที่อยู่ดีก็โผล่มาเลยก็ไม่รู้เหมือนกัน
จะมีอะไรเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆไหมคะ
มีแน่นอน
มีแน่นอน
แต่ว่าไม่บอกหรอกอย่าหลอกถาม
บอกไม่ได้จริงๆ
จริงเหรอสักนิดนึงก็ไม่ได้เหรอ
หลุดไปก็ หลุดไปก็ไม่ใช่เซอร์ไพรส์สิครับ เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
บอกอันนี้แล้วคิดอะไรใหม่
บอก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 ว่ามันใกล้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 ๆมกราละกัน
อ่า อ่า
แถวแถวแถวนั้นแถวแถวนั้น
แถวๆนั้นแถวๆนั้น
อ่าสุดท้ายแล้วขายของเลยจ้ะลูก
ขอบคุณมากครับผมเจอดูมันดิ
อ่าครับผม
ก็
รุ่นใหญ่นะครับผมอ่า
ใครที่อยากรู้จักเรามากขึ้นนะครับสามารถไปติดตามติดตาม
มา
ไอจี
ติดตามไอจี
โอได้นะครับ L E O underscore P ละพันนะครับ P
ครับ
E R A P U N
แล้วก็ ไอ จี ของไตนะครับ T A I T N P ครับผม แล้วก็
ฝาก
ฝากผลงานด้วยเนาะ ก็สำหรับซีรีส์เรื่องต่อไปของพวกเรานะครับ You Never Eat Alone นะครับ สามารถรับชมได้วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้ทาง เอ ไอ เอส Play เวลา สามทุ่มครับ
ก็แล้วก็ฝากอีกเรื่อง
แล้วก็อะไรอีก
เรื่องแฟนมีตของเราสองคนนะครับ
ในที่สุดเราก็มีแล้ว
ก็ น่าใช่พูดได้เต็มปากว่ามีแน่นอน
มี
มีแน่นอนนะย้
ครับ
มีแน่นอน
ใช่มีแน่นอน ก็ฝากติดตามกันด้วยนะ
ใช่ฝากด้วยนะครับ
ำโอเคสุดท้ายแล้วท้ายสุดสวัสดีปีใหม่ชาวโลกล่าหน่อย
อ๋อ สวัสดีพร้อมกันไหมสวัสดีพร้อมกันพร้อมกันไหม
โลกล่า ครับ
โอเค
สวัสดีปีใหม่เนาะหรือว่าอะไร
สวัสดี ฮะ
พูดพร้อมกันว่าสวัสดีปีใหม่
แล้วมัน
อะไรนะ
ต้องสวัสดีปีใหม่ใช่ไหม
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่
ไม่ได้ให้จีบกัน
อ๋อโอเค
เออ
ครับผม
อ่ะ
หนึ่งสองสามสวัสดีปีใหม่นะครับ
ปีใหม่นะครับ ขอให้ ขอให้เขาเป็นยังไงดี
อะไรนะ
ขอให้เขาเป็นยังไงดี
ขอให้ ปีหน้าเป็นปีที่ดีของทุกๆคนนะครับ แล้วก็อยากจะขอให้แบบ ติดตามพวกเราตลอดตลอดไป รักพวกเรามากๆ เราก็รักทุกคนเหมือนกัน เป็นไงบ้างเราอ่ะ
ก็ ก็ก็โชคดีมากๆนะครับ ก็รักกันไปนานๆนะครับ ก็ใครยังไม่รู้จักกันก็เปิดใจให้เราสองคนด้วยนะครับ รับรองว่าจะไม่ผิดหวังแน่นอน
ครับ
ว่าฉันเองก็ดูโง่กว่าเขาฉันไม่เพียงมาบอกว่าเธอเบาอย่า